โรงเรียนไตรราษฎร์สามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ข้อมูลสถานศึกษาที่ตั้ง 167 หมู่ที่ 9 ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน ระดับชั้นที่เปิดสอน โรงเรียนไตรราษฎร์สามัคคีเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน มีนักเรียนจำนวน 105 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเสกสรร ใจประสงค์ รายงานผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูผู้สอน ด้านสื่อและนวัตกรรมการสอนภาษาอังกฤษ เรื่อง การพัฒนาทักษะความสามารถ ด้านการอ่านภาษาอังกฤษ แบบโฟนิกส์ โดยใช้กระบวนการ Active Learning นางศิริมาศ วงศ์สุวรรณ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ และครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับประถมศึกษา โรงเรียนไตรราษฎร์สามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อเสริมสร้างทักษะด้านการฟัง พูด อ่าน และเขียน ให้กับนักเรียนอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะด้านการอ่านออกเสียง โฟนิกส์ ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญในการเรียนภาษาอังกฤษให้ประสบความสำเร็จ จากประสบการณ์การสอน พบว่านักเรียนบางส่วนยังไม่สามารถแยกเสียงและอ่านคำศัพท์ได้ โดยมักจะใช้วิธีท่องจำหรือเขียนคำอ่านภาษาไทยกำกับไว้
Stop. Stop. Draw.
Best Practice เป็นแนวทางหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ซึ่งเกิดจากการทดลองใช้จริง ในบริบทของสถานศึกษา และประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำ Best Practice โดยเริ่มจากการสำรวจและวิเคราะห์ปัญหา วางแผน ออกแบบ กิจกรรมหรือวิธีการสอน ทดลองใช้จริง และประเมินผลเพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพ จากการดำเนินงาน Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษแบบโฟนิกส์ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ร่วมกับกระบวนการ PDCA Plan Do Check Act พบว่านักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องชัดเจน และมั่นใจมากขึ้น ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ อย่างกระตือรือร้น สนุกสนาน และกล้าแสดงออก สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือค้นคว้าข้อมูลภาษาอังกฤษพื้นฐานได้ด้วยตนเอง ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่ใช้ได้จริง และต่อยอดการเรียนรู้ในอนาคตต่อไป